โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับกันมาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปลุยเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันอีกครั้งนะฮะ กับโกเค็ทสึของเรา อันดับแรกเดี๋ยวเราไปอัปเดตพลังกันหน่อยนะฮะ ไม่ได้อัปเดตมานานละ อันดับที่ 1 ก็จะเป็นคุณ FML 22M นะครับ พลังอยู่ที่ 38 ล้านนะ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นคุณนั่นแหละฮะ พลังอยู่ที่ 36 ล้าน4แสนนะครับ อันดับที่ 3 นะบอจูนะครับ สายซุ่มของเราพลังอยู่ที่ 36 ล้านนะครับ แล้วก็ผมอันดับที่ 4 นะฮะ พลังอยู่ที่ 34 ล้าน7แสนนะ ในส่วนของตัวละครสุดเก่ง อันดับที่ 1 ก็จะเป็นเด็กนะฮะ พลังอยู่ที่8ล้าน4แสนนะครับ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นคุณ FML 22M พลังห่างกันไม่มากนะครับ อันดับที่ 1 กับอันดับที่ 2 นะ แต่ดูโกเค็ทสึของผมครับ อันดับที่ 7 นะฮะ พลัง7ล้าน3แสน ก็หาทำไปนะครับ พลังเยอะเพราะว่าเนี่ยฮะ เราอัพดาวมาเต็มนะครับ ทำของไว้รอด้วงแหละ มันก็เลยพลังเยอะนะฮะ นับวันรอไม่ไหวใจจะขาดแล้วนะครับ กับการมาของด้วงเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะฮะ ฝังสีเงาครับ สับเข้ามาที่อัศวินขับเคลื่อนของเรา โล่แตกไหม ยุงเข้ามาไล่โจมตี โอ้โห โล่แตกนะครับ เกวินไล่เตะมาที่ยุง แล้วก็เป็นเกวินฮะ เตะวายุสลาตันครับ สไลด์เข้ามา stun ไปที่โกเค็ทสึกับโซนิก เอา เป็นนกฟินิกแมนของผมติด stun ไปด้วยนะครับ มาแล้วฮะ ระเบิดถล่มดาวครับ ulti เข้ามาที่ 560,000 ยุงเข้ามาไล่โจมตี โอเคครับ โล่ยุงเรายังหนาอยู่นะ โซนิกกับโกเค็ทสึไม่ได้ ulti เลยนะครับ เป็นยุงของเรานะครับ จู่โจมพริบตาปาดเข้าไปที่ยุงแดงฝั่งเขาปาบเข้าให้ 5 ล้าน เอ้า โล่แตกไปเลยนะครับ จู่โจมพริบตาจากยุงแดงฝั่งเขาสวนคืนมาบ้างนะครับ ปาดเข้ามาที่ปูบอมโล่ปูเราก็แตกอีก เอ้า ทำไมแต่ละคนทำไมมีแต่คนโล่บางๆจังวะเนี่ย ทีมผมไม่ได้ออก skill 3 ตัวเลยอ่ะ โอ้โห ฝั่งนั้นโคตรขี้โกงเลย มันเลกวายุไซโคลนจากปูบอมของเราฮะ ควงควงเข้าไป แถมข้างหน้าเขามีโบลอสมารับ damage อีก โอ้โห รอบนี้เราจะไหวปะเนี่ย ยุงเขาก็ 5 ดาวม่วงด้วย ขี้โกงอ่ะ Transform Silver ของเราฮะ ปาดไป 1 ครั้งก่อนจะลาจากโลกนี้ไปครับ รอบที่ 2 นี่โยนโซนิกสับเข้ามาตายแน่นอน เราต้องทนผ่านรอบที่ 2 ไปให้ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มี stun นะ turn ที่ 2 ครับ ฝังสีเงาสับเข้ามาที่อัศวินขับเคลื่อนของเราลงไปนอนแล้วครับ เกวินไล่เตะ มาแล้วฮะ เตะวายุสลาตันจากเกวินครับ สไลด์เข้ามา ulti ไป จะเป็นฟินิกแมนกับโกเฮสึของเรานะครับ ที่ติด stun ไป โซนิกเราได้ ulti อยู่นะรอบนี้ ระเบิดถล่มดาวจากบรอส ulti เข้ามาที่ 8 ล้านโล่ ปู่บอมเราแตกไปนะครับ ยุงเข้ามาไล่โจมตีติดไม่ท้อไป ถึง turn โซนิกของเราสวนคืนไปบ้างนะครับ ฝังสีเงาสับเข้าไปที่ยุงแดงฝั่งเขาเลยฮะ damage เข้าไปที่5ล้าน5แสนยุงเข้าไปเลยโจมตีติดไม่ท้อเอา ตามด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงแดงของเราครับ ปาดเข้าไปไม่รอดแน่นอนฮะ3ล้านเก็บยุงฝั่งเขาไปได้ แล้วก็ถึง turn ปูบองของเราหมัดเหล็กวายุไซโคลนฮะควงควงเข้าไป ยุงเข้าไปเลยโจมตีเกวิน เลือดกีกี้ของโบลอสฝั่งเขายังไม่แตกเลยนะครับหมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปูบอมเขาสวนขึ้นมา แล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะครับโซนิกฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราป๊าบเข้าให้4ล้านนะครับรอบนี้ไม่มี stun ละเรายืนอยู่ เรายังยืนอยู่นะฮะเตะวายุสลาตันจากเกวินสไลด์เข้ามาไม่มี damage นะครับแล้วก็ไม่มี stun แล้วก็ตามด้วยโบลอนฮะระเบิดถล่มดาวครับเปิด ulti เข้ามาที่11ล้านโอ้โห โคตรแรงเลยนะครับแต่ว่ายุงเราโล่ยังไม่แตกนะ ถึง turn โซนิกของเราฮะฝังสีเงาสับเข้าไปที่ปูบอมป๊าบเข้าไปที่8ล้าน3แสนนะครับยุงเข้าไปไล่โจมตี เอ้าทำไมโล่ไม่แตกวะแล้วก็ถึง turn หมัดโกเค็ทสึของเราฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปที่3ล้าน4แสนนะครับ ยุงเข้าไปไล่โจมตีปูบอมโล่แตกติดไม่ท้อไปนะฮะยุงแดงของเราไม่มีลูกไฟก็เข้าไปจิ้มธรรมดากิกี้น่าจะเข้ามาระเบิดครับเข้ามาโอ้โหระเบิด7ล้าน บ้าหรือเปล่าเนี่ยฟินิกแมนเราไม่มีลูกไฟก็สะบัดคนเข้ามายุงเข้าไปไล่โจมตีลูกน้องโบลอสแม่งโคตร ระเบิดกวนตีนเลยอะโคตรแรงนะฮะเอาละฮะเข้าสู่ turn ที่4ครับฝังสีเงาครับสับเข้าไปที่ฟินิกแมนของเรา เฮ้ยโล่ฟินิกแมนเราหนานะแต่ว่าโล่ยุงเราแตกแล้วนะครับเตะวายุสลาตันจากเกวินฮะสไลด์เข้ามา ulti แล้วก็ไล่เข้ามาเตะที่ยุงของเราอีกทีนึง ไม่รอดแน่นอนนะยุงเราระเบิดถล่มดาวจากโบลอสนะ ulti เข้ามาที่10ล้านนะครับลงไปนอนเลยนะยุงแดงถึง turn โซนิกของเราสวนคืนไปบ้างนะครับฝังสีเงาสับเข้าไปที่ด็อกเตอร์จีนัทฮะ ด็อกเตอร์จีนัทโล่ก็หนาเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหหมัดโกเค็ทสึฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไป ฟินิกแมนเราต้องเก็บแถวหลังให้ได้แล้วจังหวะนี้ ไปฮะ กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หงลูกไฟบรรลัยกันล้วงแถวหลังเข้าไปที่4ล้าน2แสนเก็บด็อกเตอร์จีนัทกับปูบอมฝั่งเขาไว้ได้นะฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่5ครับฝังสีเงาจากโซนิกสับเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีกก็ยังไม่ตายนะเนี่ย เกวินไล่เตะโซนิกเราเตะวายุสลาตันนะสไลด์เข้ามา3ตัวเน้นๆนะครับแต่ว่าไม่มี damage นะ โซนิกของเราฮะรับแรงกระแทกจากระเบิดถล่มดาวจากโบลอส ulti เข้ามาที่9ล้านเอ้ยโซนิกเรายืนอยู่นะครับมาสวนคืนไปนะครับฝังสีเงาฮะสับเข้าไปที่โบลอสจังหวะนี้ครับป๊าบเข้าให้3ล้านนะฮะ แล้วก็โกเคสึครับ หมัดโกเคสึฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปอีกทีนึงจากนั้นก็เป็นฟินิกแมนของเราฮะบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หงลูกไฟครับ ulti เข้ามา3ตัวเน้นๆฮะป๊าบเข้าไปไม่มี damage นะครับติดเผาไหม้ไปทั้งหมด3ตัวเข้าสู่ turn ที่6แล้วครับฝังสีเงาจากโซนิกครับสับเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีกครั้งหนึ่ง ป๊าบจังหวะนี้4ล้านนะครับตายไป1ชีวิตแล้วนะ แล้วก็เกวินฮะสไลด์เข้ามาเตะวายุสลาตันครับ โซนิกเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ไม่รอดแน่นอนนะครับโดนโบลอสเป่านะครับ มาฮะ ระเบิดถล่มดาวโซนิกลงไปนอนแน่นอนครับ17 ล้านโอ้โห จะแรงไปไหนเนี่ยเหลือแค่โกเค็ทสึกับฟินิกแมนของเรานะฮะ ulti เข้าไป1 ล้านโลกแคลแตกโลโบลอสแตกนะครับฟินิกแมนเสียชีวิตลุกขึ้นมาแรงแน่นอนนะครับหงลูกไฟบรรลัยกันฮะ ulti เข้าไปที่โบลอสโซนิกแล้วก็เกวิน7,700,000นะครับเก็บโบลอสฝั่งเขาไปได้โลเกวินก็แตกนะเข้าสู่ turn ที่7นะครับโซนิกเขา ulti ฟรีๆเลยนะครับจังหวะนี้ ป๊าบเข้าไป4 ล้านนะฮะตายไปเป็นชีวิตที่2ที่3แล้วมั้งเนี่ย แล้วก็เตะวายุสลาตันเจเกวินฮะสไลด์เข้ามา 340,000 โกเค็ทสึเราบอกชิวๆนะฮะโกเค็ทสึเราตอกส้นเข้าไปที่โซนิกนะครับให้ติดกระดูกหักแล้วก็ให้ฟินิกแมนของเราลุกขึ้นมาฮะเกวินไม่รอดแน่นอนนะครับแต่ว่าโซนิกจะรอดหรือเปล่าฮะหงลูกไฟครับ ulti เข้าไปที่5,100,000เอ้าโลโซนิกเขายังหนาอยู่นะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่8นะครับ ฝังซีเงาฮะสับเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีกทีนึง ป๊าบเข้าไปลงไปนอนนะฮะโกเค็ทสึก็ตอกส้นเข้ามา ฟินิกแมน มาดูซิรอบนี้จะไหวหรือเปล่าครับโซนิกฝั่งเขา หงลูกไฟบรรลัยกันครับ ulti เข้ามาที่2,900,000อ้าวโลโซนิกฝั่งเขาแตกแล้วนะครับเข้าสู่ turn ที่9แล้วนะครับฝังซีเงาฮะโซนิกสับจนเหนื่อยครับจังหวะนี้ ฟินิกแมนเรามี5ชีวิตนะครับโกเค็ทสึหมัดโกเค็ทสึ ulti แบบหล่อเท่เข้าไปฮะ4 ล้านเอ้ย450,000ยังไม่ตาย ถ้ายังไม่ตายก็ฟินิกแมนของเรา หงลูกไฟบรรลัยกันฮะ ป๊าบเข้าไปที่2,700,000เรียบร้อยฮะจะเป็นฟินิกแมนของเรานะครับที่ปิดฉากไปได้เสียดายอ่ะ โกเค็ทสึเราไม่ได้โดน ulti โบลอสนะครับจริงๆอ่ะผมตั้งใจจะเอาโกเค็ทสึไปยืนตรงโบลอสนะแต่ว่าทำไมยุงไปยืนตรงก็ไม่รู้นะครับโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ